วันนี้จะพูดได้ไหมเนี่ย รู้สึกว่าเวลาอัดวิดีโอนี่แหลกมาก โอเคกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยแล้วก็ โอ้โห ก็ขออภัยกันด้วยนะที่กว่าจะพูดได้นี่นานนะ เพราะว่ามันแหลกครับเวลาอัดคลิป โอเคกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยวันนี้อยู่กับผม Kamchai นะครับ โอเค โอเควันนี้ก็จะมาเล่นเซิร์ฟสกายวอลโอเคไปกันเลย วันนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ก็ขออภัยกันด้วย นะครับ ก็คงจะเห็นข่าวแล้วนะครับ ก็ผมก็เลยหยุดทำคลิปไปก่อนกันก่อนนะครับ โอเค ส่วนเซิร์ฟสกายวอลมันก็จะมี การอัปเดตมาด้วยนะครับ เวลาเข้าอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบเครื่องบินครับ ให้เรารอ ถ้าไม่ได้ยินเสียงหรือว่าลมเข้าไมค์ก็ขออภัยด้วยครับ แหลก แหลกมาก โอ้โหด้านนี้ เฮ้ย เฮ้ย ขวาน ขวาน เฮ้ย เฮ้ย อ๋ออย่าแพ้อ๋อ โอเค ฝีมือผมอาจจะลดลงไปมั่งนะครับ ก็ไม่ได้เล่นกันนานเลยทีเดียว โอเค เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ครับ เมื่อกี้เงียบว่าขอแฮนด้วยครับ ผมอาจจะตั้งใจเล่นกันหน่อยนะ อยู่ๆก็เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ ก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับ ถ้าพูดผิดยังไงก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มาเล่นให้กันเท่านี้กันก่อนนะ จะเล่นกันไว้ไหนอีกก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีอะโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบาย